ตัวนี้ก็คือ teclast P ห้าสิบ หรือว่า พี ห้าสิบ เป็นแท็บเล็ตราคาประหยัดที่เน้นใช้งานไหลลื่น ต้องบอกว่าราคาปกติของรุ่นนี้จะอยู่ใน rate สี่พัน นะครับ สี่พัน ต้นๆ ช่วงโปรโมชั่นแต่ละช่วงเนี่ยก็จะมีการลดราคา อย่างผมเข้ามาดูใน Lazada ดูราคาตอนนี้นะ สามพันสองร้อยแปดสิบแปด โอ้โห เรียกว่า สามพัน ต้นๆเองอะราคาดีไหม อันนี้เป็นราคาโปรโมชั่น ซึ่งแต่ละช่วงนี่อาจจะราคาไม่เท่ากันนะ สำหรับสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้นะ ขนาดหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ตัวนี้ใช้ชิปของ Unisoc ที หกศูนย์หก แรม แปด กิก สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก สิบสอง กิก รวมเป็น ยี่สิบ กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก Android สิบห้า แบต เจ็ดพัน มิลลิแอมป์อ่ะ อันนี้ก็คือสเปคคร่าวๆ ที่มีคนเคยถามผมมาว่าสามารถใช้ hotspot ได้ไหม คือใช้ได้นะ นี่ เพราะว่าตอนนี้ผมเชื่อมต่อให้กับมือถือตัวนี้อยู่ <laughs> ก็คือแท็บเล็ตตัวนี้ใส่ซิมโทรออกได้ ปล่อย hotspot ได้ อ่ะ มาดูที่ตัวเครื่องจริงๆนะครับ teclast P ห้าสิบ เป็นไง สวยไหม ดู นี่ โห ใช้ได้นะตัวเครื่องขนาดหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วใส่ซิมโทรออกได้ ปล่อย hotspot ได้ แล้วก็ลำโพง สอง ตัวนะ นี่ ที่ด้านล่างจะมีลำโพง สอง ตัว อ่า ผมว่าเดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ว่าตัวเครื่องเนี่ยมีอะไรบ้าง ไป ไปดูกัน เดี๋ยวมาเริ่มจากซ้ายมือของผมก็จะมีปุ่มปิดเปิดเครื่อง ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ไมค์ มาที่ด้านบนนะ ก็จะมีช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด สามจุดห้าพอร์ตชาร์จ Type C ถาดใส่ซิม สำหรับถาดใส่ซิมจะเป็นแบบไฮบริด เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะ ก็คือสามารถใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้สองซิมนะครับ นี่รุ่นนี้รองรับ สี่จี ทั้งสองซิม หรือว่าเราจะใส่หนึ่งซิมกับอีกหนึ่งเมม แบบนี้ก็ได้ ในส่วนของเมมรองรับความจุสูงสุด หนึ่งเทราไบต์ และอีกด้านหนึ่งไม่มีอะไรนะครับ มาดูที่ด้านล่างของตัวเครื่องรุ่นนี้จะมีลำโพงอยู่สองตัว ลำโพงแยกเสียงซ้ายขวาด้วยนะ กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล สำหรับกล้องหลังเนี่ย แปด ล้านพิกเซล ที่หน้าจอมีติดฟิล์มกันรอยมาให้จากโรงงาน ขนาดหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย ตัวนี้ เอช ดี Plus อัตราการ refresh หน้าจอ ก็จะมีให้เราเลือกอัตโนมัติ หกสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ เก้าสิบ เฮิรตซ์ เดี๋ยวในรีวิวนี้ผมเปิดไว้เลยนะ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ในส่วนของความจุของตัวเครื่องนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ตอนนี้ผมติดตั้งเกมไปนะ เรียกว่าเกมเนี่ยกินไปแล้ว หกสิบสาม กิก แต่ก็เล่นได้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Memory Extension ก็คือการเพิ่มแรมเสริม รุ่นนี้สามารถเพิ่มแรมเสริมได้สูงสุด สิบสอง กิก อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตอนนี้ผมเปิดแรมเสริมก็จะขึ้นว่าแรม แปด กิก บวก สิบสอง กิก แบบนี้เลยนะ สำหรับอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีเข็มจิ้มซิม รุ่นนี้ใส่ซิมโทรออกได้ มีอะแดปเตอร์ สิบ วัตต์ สายชาร์จ Type C ด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี เอ อีกด้าน ยู เอส บี ซี แล้วก็ในส่วนของคู่มือการใช้งาน อ่ะ นี่ คู่มือการใช้งาน แล้วก็เขามีปากกาแถมมาให้เราด้วย เขาจะใช้ในส่วนของนุ่มๆตรงนี้ ไม่ใช่ใช้ปลายนะ ด้านปลายนี่คือปากกานะ ให้เราใช้ที่นุ่มๆนะครับ ดู นี่ เป็นไง เอาง่ายๆ คล้ายๆกับว่าใช้แทนนิ้วนะครับ แล้วก็จะมีหูฟัง อันนี้เป็นหูฟังแบบแจ็คขนาด สามจุดห้า นะครับ มีตัวแปลง โอ ที จี ด้วย อ่า ดูสิ นี่ มีตัวแปลง โอ ที จี ให้ด้วย ตัวเครื่องรองรับ โอ ที จี นะครับ แล้วก็จะมีที่วางแท็บเล็ต อ่ะ เนี่ย ปรับระดับได้ ปรับได้หลายระดับเลยนะ อันนี้แถมมาให้จากในกล่องนะครับ แล้วก็จะมีเคสซิลิโคน นี่ ตัวเคสนะครับ เป็นแบบนี้ พับได้ พับวางตั้งแบบนี้ อ่ะ ลองใส่ดูเลย โอ้ เคสดีทุกคน นี่ ดูนะ ยางอันเบลเลอร์นะครับ ตรงนี้ ตรงมุมเนี่ย ยางจะหนามาก อันใหญ่เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองปิดหน้าจอดูนะ ตอนนี้คือปิดหน้าจอแล้วนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็เปิด อ่า มีเซ็นเซอร์ เฮ้ย ดีไหมดีไหม แล้วก็ในส่วนของเคสเนี่ย ก็สามารถตั้งได้ อ่ะ ตั้งใช้งานแบบนี้ ตั้งได้นะครับ แล้วก็เสียบ โอ ที จี ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดสามารถใช้งานได้ อันนี้ก็คือในส่วนของอุปกรณ์ของเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบในส่วนของโซเชียลกันต่อเลย ด้านซ้ายเนี่ย เฟซ ด้านขวา TikTok นี่ ก็สามารถใช้งานได้ สลับได้ ปรับได้ อ่า ก็แล้วแต่ว่าจะใช้งานกันแบบไหนนะ อันนี้ก็คือโซเชียล แล้วก็สำหรับเฟซนะครับ จะใช้ได้เฉพาะแนวตั้ง แนวนอนไม่ได้นะ ถ้าใครจะใช้แนวนอนเนี่ย ผมแนะนำว่าเปิดสองหน้าจอไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าต่างลอย อันนี้ไม่มีนะ มีเฉพาะแยกหน้าจอนะครับ โอเค คราวนี้มาดูในส่วนของ YouTube สำหรับ YouTube เนี่ย เราสามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมเรท นี่นะ ดูนะครับ อ่ะดูนะ นี่เป็นยังไงบ้าง หน้าจอเขาสีสดดีนะ เดี๋ยวลองดูอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ผมก็เปิดที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ลองดูนะครับ ได้ไหม โห สบาย เรียกว่าเอามาดูหนังฟังเพลงโซเชียลสบาย มาทดสอบ Netflix กันบ้างนะครับ ถ้าใครเลือกแพ็กเกจสูงๆ สามารถดูได้ที่ Full เอช ดี เลยนะ คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่น ค่า ไว ไว แอล หนึ่ง ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ Full เอช ดี อันนี้ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เราเลือกด้วยนะ ต้องบอกว่าตอนที่ผมได้เครื่องมาครั้งแรกแล้วผมเปิดทดสอบนะ ในใจเนี่ย แอล สาม ภาพ เอช ดี แน่ๆ พอมาเปิดเช็คดู โอ้โห แอล หนึ่ง ซะด้วย อ่ะ เดี๋ยวไปทดสอบกัน
ดาบชั้นยอดจำเจ้านายของมันได้อย่างที่คิดเลย
เออดิ ไม่งั้นเขาจะเพิ่มเงินให้ตอนหลังทำไม เขาอาจจะไม่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่จุดเริ่มต้นที่เราได้เจอกันมันไม่ค่อยน่าจะจำสักเท่าไหร่
แต่จำได้แม่นมากเลยอะ
ไอ้ซักทำงานทำงานทำงานรักษาเกียรติขององค์กรไอ้เหี้ยคนละ
ไปเลยลองอีกทีดิ
ในส่วนของเรื่องลำโพงรุ่นนี้ลำโพงสองตัวนะครับลำโพงจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ อ่าไปทดสอบฟังเสียงกัน
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา
อะไรที่ต้องหนักหัวใจ อยู่ที่นั่นเธอคงได้พบคนปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแล
ในส่วนของเรื่องเสียงเป็นยังไงบ้าง ผมว่าได้อยู่นะ เอามาเรียนออนไลน์เล่นเกมเบาๆโซเชียลดูหนังฟังเพลง ผมว่าได้สำหรับการโทรเวลาที่เราโทรออกจะเป็นการโทรแบบเปิดลำโพง หรือว่าเราจะใช้หูฟังก็ได้นะ เขาจะมีช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด สามจุดห้า แล้วก็ทางร้านเนี่ยเขามีหูฟังแถมมาให้เราด้วย ก็สามารถเอามาใช้งานได้ อ่า เดี๋ยวมาลองทดสอบดูนะ เดี๋ยวผมโทร หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า นะครับ คือถ้าเราไม่ใส่หูฟังเนี่ยไม่สามารถปิดลำโพงได้นะ นี่ อ่า ตอนนี้โทรแบบเปิดลำโพงนะครับ
เอ ไอ เอส Contact Center ยินดีให้บริการค่ะ
เสียงชัดใช้ได้เลยนะ
ลูกค้าดูโมบายและซิมโกโมสนใจสมัครเน็ตบ้านกดหนึ่ง หาก
อ่ะเดี๋ยวลองโทรออกเลยดีกว่าตอนนี้ผมลองกดโทรออกแล้วนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลตัวเองอยู่กับสโตนไหมขอพูดกับสโตนหน่อยสิ
อ๋อแป๊บหนึ่งนะสโตนป๊าป๊าโทรมาคุยกับป๊าป๊าแป๊บหนึ่ง
สโตนร้องเพลงให้ป๊าป๊าฟังแป๊บหนึ่งสิ
คุยกับ
ตุงตุงตุงตาหูตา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 หูลิงลีลีไลลาตอเลโตตอลาปาลีลีลาวาลีลีลาปาลีลีลาอาปื้อปื้อปะดาปิงตาเลโลตาลาลาปื้อปื้อปะดาปิงตาเล
โอเคสโตนสโตนได้ยินเสียงป๊าป๊าชัดไหม
ชาตา
ชัดเลยนะเสียงของสโตนก็ชัดโอเคเดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายคลิปก่อนนะขอบคุณมากเลยนะครับ
ตา
โอ้โหเป็นไงพูดคุยสายเสียงชัดเจนทุกคนแล้วก็ถ้าใครต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำว่าใช้แบบหูฟังก็ได้นะจะใช้เป็นแบบหูฟังบลูทูธหรือว่าหูฟังมีสายก็ได้ก็เนี่ยใส่คงใส่เคสวางปุ๊บติดต่องงติดต่องานแบบนี้ได้เลยนะก่อนที่จะมาทดสอบเรื่องเกมเดี๋ยวเรามาดูคะแนน AnTuTu กันก่อนนะคะแนนของรุ่นนี้ที่ผมทดสอบได้จะอยู่ในเรท สองแสนเจ็ดหมื่น ก็ประมาณ Helio จี แปดสิบเอ็ด นะครับ คะแนนของ ซี พี ยู แปดหมื่นหนึ่งพัน ตัวนี้ใช้ Unisoc ที หกศูนย์หก จี พี ยู สองหมื่นสามพัน Mali จี ห้าสิบเจ็ด เมม หนึ่งแสนหนึ่ง แรมจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ แล้วก็ในส่วนของ ยู เอ็กซ์ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ตัวนี้ Android สิบห้า สำหรับ Storage Test ของรุ่นนี้ หกหมื่นหกร้อยยี่สิบสาม ในส่วนของ Multi Touch Test สามารถทัชพร้อมกันได้ สิบ จุด เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการทดสอบเล่นเกมกันต่อเลย มาที่ พับ จี Mobile ในส่วนของกราฟิกนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกกราฟิกลื่นไหล frame rate Ultra ตามนี้เลยนะ อ่า ลุยมาที่ พับ จี Mobile นะครับ ในส่วนของกราฟิกเนี่ย ผมปรับลื่นไหลแล้วก็ frame rate Ultra ในส่วนของ gyroscope รุ่นนี้ไม่มี gyroscope นะทุกคน เฮ้ย เรียบร้อย ไม่มี gyroscope นะ เนี่ยเห็นไหม โดยรวมนะครับ เอามาเล่นได้นะ อันนี้คือเอามาเล่นจริงๆนะทุกคน มาที่ Genshin Impact มาดูในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกนะครับ ในส่วนของการแสดงผลปรับต่ำสุด frame rate สามสิบ อันนี้ก็คือที่ระบบให้มาเลยนะ อืม ก็เอามาเล่นได้อยู่นะ เอามาเล่น Genshin ได้ทุกคน ดูดิ แล้วหน้าจอก็สีสวยด้วยนะ มีแหลกบ้างนะครับ
Out of the way or get blown away!
<laughs>
Out of the way or get blown away! That was quick.
ก็คือต้องบอกตามตรงนะครับ Unisoc ที หกศูนย์หก เนี่ย ชิปไม่ได้สูงมาก แต่เหมือนกับว่าเขาปรับระบบมาดีนะ ผมว่า คือหลายๆเกมก็เล่นได้อะแต่เราเน้นปรับต่ำนะครับ แล้วก็ โอ เอส ของเขาเนี่ย Android สิบห้า แทบจะเพียวเลยนะ อ่ะ มีอะไรก็ใส่ๆไป อ่ะ ช่วงทดสอบ skin เอ้ย ช่วงทดสอบ skill โอ้โห โหดไป เนี่ย เอามาเล่นได้อ่ะ เออผมก็แปลกใจเหมือนกันนะ มาทดสอบ อาร์ โอ วี กันบ้าง ในส่วนของการตั้งค่านะ ก่อนอื่นผมจะบอกว่าตัวนี้ใช้ชิปของ Unisoc ที หกศูนย์หก ซึ่งปกติทั่วไปถ้าเครื่องไหนใช้ชิปตัวนี้ผมจะปรับกลางแบบนี้ แต่สำหรับ teclast P ห้าสิบ เนี่ย ผมปรับสูงแบบนี้เลยนะ แล้วก็ อ่า frame rate เปิดสูง มา มาทดสอบกัน
An enemy has been defeated. Ultimate. Ultimate. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
frame rate เมื่อกี้ สี่สิบ กว่านะครับ frame rate สามสิบแปด สามสิบเอ็ด นะเมื่อกี้
Ally has been defeated.
เรียกว่าไฟหนักอะ
Double kill. Triple kill.
จบเกม จบเกม คือถ้าอยากจะให้ลื่นกว่านี้นะครับ เน้นปรับต่ำอ่ะ ได้ลื่นแน่นอน อันนี้ผมทดสอบให้ดูนะครับว่าปรับสูงเนี่ยเป็นอย่างไร อ่า นี่ และนี่ก็คือในส่วนของ อาร์ โอ วี เดี๋ยวเรามาทดสอบในส่วนของ Google Meet กันบ้าง ดูนะครับ ดูหน้าตานะ ใช้ได้ไหม อันนี้คือกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล เอามาทำ video conference ประชุมสายอะไรแบบนี้สามารถใช้งานได้ ผมลองปรับเบอร์นะครับ อันนี้คือปรับเบอร์ระดับที่หนึ่ง ปรับเบอร์ระดับที่สอง อืม ได้อยู่นะ อ่า เปลี่ยน background นี่ background ได้ไหม <laughs> เปลี่ยน background นะ เนี่ย ก็สามารถเอามาใช้งานได้นะ เรียกว่าเอามาเรียนออนไลน์ก็ทำได้นะทุกคน ใส่เอฟฟงเอฟเฟกอะไรเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้ ก็ทดสอบให้ดูคร่าวๆว่าเวลาที่เราเอามาใช้งานจริงเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ไฟในห้องเนี่ยผมจะส่องมาที่ด้านข้าง ไม่ได้ส่องมาที่หน้านะ ทำให้รู้สึกว่าหน้าออกจะมืดไปหน่อยนึง แต่การใช้งานจริงผมว่าใช้งานได้ คราวนี้มาดูในส่วนของการอ่านอีบุ๊กกันบ้าง เราก็มาดูในส่วนของโหมดอ่านหนังสือ Read Mode โหมดอ่านหนังสือเนี่ยหน้าจอทุกอย่างจะเป็นขาวดำแบบนี้นะครับ มาที่ตรงนี้นะ แสงตอนกลางคืน หน้าจอก็จะเป็นแบบสีเหลืองนวล เดี๋ยวผมเปิดเปรียบเทียบให้ดูนะ คือถ้าเราเอามาอ่านอีบุ๊กหรือว่าดูมังงะเนี่ย แบบนี้จะไม่ทำให้เมื่อยล้าดวงตานะครับ สำหรับโปรโมชั่นราคาพิเศษของ teclast P ห้าสิบ วันที่ สิบห้า นี้ในแอป Shopee นะครับ ใช้โค้ดร้านโค้ดคุ้มลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกโค้ดร้านลดอีก สามเปอร์เซ็นต์ ปกติราคา สี่พัน สามร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือ สามพันสองร้อยแปดสิบเก้า ราคาดีเลยนะ แท็บเล็ตหน้าจอใหญ่ สิบเอ็ด นิ้ว ใส่ซิมโทรออกได้ ดูหนัง Full เอช ดี แบต เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เอามาดูหนังฟังเพลงเล่นเกมที่แบบว่าไม่หนักมาก อันนี้ผมว่าตอบโจทย์ แล้วก็ในวันนั้นนะ ทางร้านยังมี flash sale ราคาพิเศษของแท็บเล็ต mini พี ซี แล้วก็แล็ปท็อปรุ่นอื่นๆ อีกหลายรุ่น ตามช่วงเวลาที่ระบุในรูปเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับ และนี่ก็คือ teclast P ห้าสิบ น่าใช้ไหม?